สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแม็ก วันนี้อยู่กับ แอดออนปืนนะครับ แต่ไม่ใช่ปืนแบบยุคปัจจุบัน เป็นปืนยุคโบราณ เรามาดูภายในแอดออนดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะ craft ปืนนะครับ วิธีการ craft ก็ประมาณนี้นะ ผมว่า craft ง่ายนะ โต๊ะ craft ปืน อ่า นี่นะครับ ก็ถ้าคุณมีฟาร์มเหล็กอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้นะ เหล็กก็ใช้เยอะอยู่แหละ แต่ถ้ามีฟาร์มเหล็กนี่ก็ทำง่ายๆเลยครับ กระสุน ประมาณนี้นะ แล้วก็ปืนพวกนี้นะ จะมีเวอร์ชันพิเศษด้วย ก็คือคุณเอาปืนอะไรมาเนี่ย ปืนมันจะมีอยู่เก้าอันนะ เอามาแล้วมาบวก Nether Nether Star ในช่องโต๊ะ craft ไม่รู้ว่าโต๊ะ craft นี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ จะเป็นปืนแบบสีม่วงจากที่เดิมชื่อ จากที่เดิมชื่อมันจะเป็นสีฟ้า ปืนแรกจะใช้กระสุน light lightning bullet นะ ต่อไปเป็นปืนที่สอง อ่า ปืนที่สองใช้กระสุนอันนี้ กระสุน light bullet นะ อันนี้น่าจะของแรงนะ น่าจะใช้กระสุนอันนี้ อ่า ใช่ กดชิปนะ ปืนนี้มันเป็นปืนอันแรกอะที่แม่เป็นเป็นปืนอันนี้ Musket อัปเกรดมานะ แบบมี scope ให้ด้วย กดชิปนะเพื่อใช้ scope อ่า ใช้กระสุน กระสุนอันนี้นะ กระสุนหนัก ต่อมาปืนอันนี้ ปืนอะไรเอ่ย อ่านไม่ออกนะ <laughs> ยิงก็มีการสั่นของหน้าจอ ไปปืนนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะ shotgun อ่า shotgun ใช้กระสุนอันนี้นะ กระสุนไรหอยเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ double shotgun นะ double shotgun ก็น่าต้องใช้กระสุนนี้แหละ อ่า ใช่ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง add-on นะที่ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดดี มันดูแบบคลาสสิกดี ผมชอบ ผมเลยเอามารีวิวและแนะนำให้ทุกคนดู วิธีการโหลดนะครับ ในช่องเรามีวิธีการสอนโหลดอยู่นะครับ add-on ทุก add-on ที่อยู่ในช่องเรามาจาก เอฟ ดี แอล นะ อันไหนไม่ได้มาผมจะแจ้งไว้ก่อน แล้วก็มีวิธีดาวน์โหลดในคลิปนั้นเลยนะครับ